สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็น Mac Mini ปี สองพันสิบสี่ นะครับ มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ ก็ลองแกะภายในเข้ามาเช็คแล้วนะครับ มดค่อนข้างที่จะเต็มเครื่องเลยนะครับ แล้วก็พวกคราบฝุ่นคราบออกไซด์อะไรเนี่ยก็เต็มเครื่องเลยนะครับ แต่ว่าตัวบอร์ดหลักเนี่ย มันจะ ในส่วนของภาคการจ่ายไฟนะครับ ตัว power supply เนี่ยจะอยู่ตรงด้านข้างตรงทางด้านนี้ แต่ว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็จะอยู่ตรงโซนนี้นะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยสกปรกก็จริง แต่ว่า ยังไม่เกิดความเสียหายอะไรนะครับ ก็จะมีแค่ซิลิโคนที่แห้งนะครับ ตัวที่ทำให้เครื่องมันเปิดไม่ติดจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ตัว power supply นะครับ เพราะว่ามันมีอาการแบบลัดวงจรนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ หลังจากที่แก้ไขในเรื่องของ power ไปเนี่ย ตอนนี้เครื่องก็กลับมา เปิดติดแล้วนะครับ นี่ทำการต่อไฟนะครับ แล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกตัวหน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่อง Mac Mini ปี สองพันสิบสี่ นะครับ มาซ่อม ไม่ว่าจะในการเปิดไม่ติดหรือว่าอยากจะอัปเกรดครับ ก็ลองส่งข้อมูลเข้ามาดูได้นะครับ ทางร้านรับทำอยู่นะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกัน สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ